สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน เรื่องราวในวันนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่จังหวัดไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น ตัวละครเอกในเรื่องเป็นนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง อีโน ชิโอริ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักศึกษาสาวธรรมดาคนหนึ่ง อาศัยอยู่ที่เมืองโอเกงาวะ จังหวัดไซตามะ ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอและเพื่อนนัดกันไปเล่นเกมที่เกมเซ็นเตอร์ที่ห้างสรรพสินค้า จู่ๆ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาพูดคุยกับเธอ ผู้ชายคนนั้นบอกว่าตัวเขาชื่ออากิระ ปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นผู้จำหน่ายรถยนต์นำเข้า ทำรายได้มากมายในทุกๆเดือน ที่อีโนชิโอริไม่รู้ก็คือ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประเทศญี่ปุ่นได้เกิดวิกฤตสภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่จริงๆแล้ว อุตสาหกรรมการขายรถยนต์นั้นทำรายได้ได้ไม่มากเท่าที่ควร และผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้มีชื่อว่าอากิระ ชื่อจริงๆของเขาคือโคมัสึคาสุโตะ ปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ แต่เป็นเจ้าของร้านขายบริการที่ไม่มีใบอนุญาตทั้งเจ็ดแห่งในโตเกียว ชิโอริประทับใจโคมัสึคาสุโตะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน เหมือนกับว่าจะเข้าใจทุกๆอย่าง หลังจากที่ได้รู้จักกันที่เกมเซ็นเตอร์ ทั้งสองคนก็แลกเปลี่ยนช่องทางติดต่อกัน ต่อมาทั้งสองคนก็ได้เริ่มคบหากัน ในช่วงแรกที่ทั้งสองคนคบหากัน ทำให้ชิโอริรู้สึกถึงความหอมหวาน โคมัสึมักจะพาชิโอริไปเดททุกๆสัปดาห์ ชิโอริยังรู้สึกว่าผู้ชายที่มีอายุมากกว่าเธอไม่กี่ปีคนนี้เป็นคู่ขาที่ดีทีเดียว จากความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง โคมัสึเริ่มให้ของที่ฟุ่มเฟือยหลายอย่างให้กับชิโอริ ชิโอริไม่ใช่เด็กสาวที่หลงไหลในวัตถุ การที่ได้รับของขวัญราคาแพงมากมายจากแฟนหนุ่ม โดยไม่มีเหตุผลนั้น เธอรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก มีอยู่วันหนึ่ง ตอนที่โคมัสึได้มอบของขวัญที่มีค่าให้เธออีกครั้ง เธอก็ได้ปฏิเสธเขา แต่ที่คิดไม่ถึงก็คือการปฏิเสธที่จะรับของขวัญง่ายๆเพียงครั้งเดียว ปฏิกิริยาของโคมัสึนั้นจะรุนแรงมาก วันที่ ยี่สิบ มีนาคม หลังจากที่ทั้งสองคนรู้จักกันมาสองเดือน ชิโอริก็ได้ไปเที่ยวเล่นที่อพาร์ตเมนต์ของโคมัสึเป็นครั้งแรก เธอพบว่าในห้องมีกล้องอยู่หลายตัว ชิโอริรู้สึกระแวงเป็นอย่างมาก ทำไมในห้องถึงมีกล้องอยู่ด้วย คุณจะทำอะไร จู่ๆโคมัตสึก็โมโหขึ้นมา จากนั้นก็ผลักชิโอริไปติดกำแพง เขาทุบกำแพงข้างๆชิโอริอย่างแรง แล้วก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธเคือง เธอจะต่อต้านฉันหรอ ถ้าเธอจะต่อต้านฉัน ก็เอาของขวัญทั้งหมดที่ฉันเคยให้มาคืนซะ ทั้งหมดหนึ่งล้านเยน หรือ สองแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท หากไม่มีเงินมาคืนฉัน เธอก็ไปที่ร้านขายบริการเพื่อหาเงินมาคืนฉัน เมื่อเผชิญหน้ากับโคมัตสึที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ชิโอริก็อยากจะเลิกกับเขามาก แต่ก็กลัวว่าหากบอกเลิกออกไป โคมัตสึอาจจะทำเรื่องที่อุกอาจขึ้น หลังจากเรื่องนี้ โคมัตสึเริ่มโทรหาชิโอริบ่อยขึ้นทุกวัน หากชิโอริไม่รับโทรศัพท์ เขาก็จะโกรธมาก ขณะเดียวกันก็เริ่มจำกัดเสรีภาพของชิโอริ ขอให้ชิโอริรายงานเขาทุกครั้งที่ออกจากบ้าน วันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิโอริก็ทนไม่ไหวแล้ว เธอเขียนจดหมายลาตายให้ครอบครัวและเพื่อนๆ และขอเลิกกับโคมัตสึ โคมัตสึข่มขู่ชิโอริว่า ถ้าหากเธอกล้าเลิกกับเขา เขาก็จะไปตามรังควานพ่อแม่ของเธอ เธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากสัญญาว่าจะคบกับโคมัตสึต่อไป แต่ว่ายิ่งนานไปโคมัตสึก็ยิ่งทำเกินไปแล้ว เขาไม่อนุญาตให้ชิโอริติดต่อกับใคร และยังส่งลูกน้องของตัวเองไปคอยติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงขนาดที่ว่าชิโอริพาสุนัขออกไปเดินเล่น โคมัตสึก็จะโทรศัพท์มาต่อว่า เธอมีเวลาพาสุนัขออกไปเดินเล่น แต่ไม่มีเวลามาอยู่กับฉันหรอ ชิโอริที่ถูกจับตาดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยิ่งรู้สึกหวาดกลัวขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่กล้าพูดกับพ่อแม่ ทำได้เพียงบอกถึงความกลัวและความกังวลของตัวเองให้เพื่อนรู้ เธอกังวลว่าสักวันหนึ่งจะโดนโคมัตสึทำร้าย วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ห้า เดือนหลังจากที่รู้จักกัน ชิโอริทนความทรมานแบบนี้ไม่ไหวแล้ว เธอจึงขอเลิกกับโคมัตสึอีกครั้ง ในคืนนั้น โคมัตสึพาพี่ชายของเขาและลูกน้องอีกหนึ่งคน ไปอาละวาดที่บ้านของชิโอริ ในตอนนั้นมีเพียงชิโอริและคุณแม่อยู่ที่บ้าน พวกเขาข่มขู่สองแม่ลูกว่า เพื่อที่จะซื้อของขวัญให้ชิโอริ โคมัตสึได้ยักยอกเงินบริษัทไป ห้า ล้านเยน หรือ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพัน บาท ลูกสาวของคุณก็มีความผิดเช่นกัน พวกคุณลองคิดดูเถอะว่าจะทำยังไง ทั้งสามคนใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงอยู่ในบ้านของชิโอริ จนกระทั่งพ่อของชิโอริกลับมา พวกเขาจึงได้ออกไป ชิโอริกอดแม่แล้วร้องไห้ อธิบายกับพ่อแม่เกี่ยวกับการคบหากันของเธอและโคมัตสึ คนในครอบครัวตัดสินใจแจ้งตำรวจ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ชิโอริตัดสินใจตัดขาดการติดต่อทั้งหมดจากโคมัตสึ เอาของขวัญที่เคยได้รับทั้งหมดส่งกลับไปให้เขา พ่อแม่ของชิโอริมาที่สถานีตำรวจ แล้วบอกกับตำรวจว่าได้เอาของทุกอย่างคืนไปหมดแล้ว ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ระหว่างทางไปโรงเรียน รอบๆบ้านของชิโอริ ไปจนถึงบริษัทของพ่อนั้น มีใบปลิวพร้อมรูปถ่ายของชิโอริติดเต็มไปหมด บนนั้นมีคำพูดที่หยาบคาย อธิบายว่าชิโอริเป็นสาวเสิร์ฟที่บูชาเงิน จนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม โคมัตสึยังเอารูปถ่ายของชิโอริ พร้อมด้วยเบอร์โทรศัพท์และชื่อไปทำเป็นนามบัตรสาวขายบริการ แล้วเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวาง ชื่อเสียงของชิโอริเสียหายเป็นอย่างมาก ทั้งครอบครัวมาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง เพื่อยื่นฟ้องโคมัตสึ ช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบหก ตุลาคม มีรถยนต์สองคันจอดอยู่ใกล้ๆกับบ้านของชิโอริ แล้วเปิดเสียงเพื่อรบกวนผู้คน และนี่ก็เป็นการตามรังควานครั้งสุดท้าย ก่อนที่ชิโอริจะโดนทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต จริงๆแล้ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หลังจากที่ได้รับของขวัญที่ชิโอริส่งคืนมาแล้ว โคมัตสึก็ได้วางแผนที่จะทำร้ายชิโอริแล้ว เขาให้พี่ชายของเขาจ้างผู้จัดการร้านขายบริการที่เคยเป็นอันธพาล ชื่อคูโบตะ โดยให้เงิน ยี่สิบ ล้านเยน หรือ ห้าล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท เพื่อให้เขาไปทำร้ายชิโอริ และเพื่อต้องการสร้างหลักฐานว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ โคมัตสึจึงบินไปโอกินาวาในวันที่ ห้า กรกฎาคม เช้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หลังจากที่คูโบตะและอีกสองคน มารวมตัวกันที่อิเคบุคุโระ ก็แบ่งกันนั่งรถสองคนเพื่อมาที่โอเคงาวะ หนึ่งในนั้นมีหน้าที่สะกดรอยตามชิโอริ คูโบตะไปกับอีกคนหนึ่ง รับผิดชอบในการทำร้ายชิโอริ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง ชิโอริเตรียมนั่งรถกลับไปที่โรงเรียน หลังจากที่จอดรถจักรยานไว้ที่สถานีโอเคงาวะเรียบร้อยแล้ว จู่ๆ ก็โดนคูโบตะบุกเข้ามาแทงจากด้านหลัง หลังจากที่คูโบตะแทงชิโอริแล้ว ก็รีบหลบหนีไปทันที และถึงแม้ว่าชิโอริจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาฉุกเฉินแล้ว แต่เนื่องจากสูญเสียของเหลวสีแดงมากเกินไป ทำให้เธอเสียชีวิตลงในช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ก่อนหน้านี้พวกเราก็เคยพูดไปแล้วว่าที่โคมัตสึและพี่ชายมาที่บ้านครั้งแรก ชิโอริและพ่อแม่ก็เลือกที่จะแจ้งความ แต่หลังจากที่ตำรวจได้ฟังพวกเขาอธิบาย กลับบอกว่าเรื่องนี้นั้นยากที่จะพูดว่าเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่ง ให้พวกเขารอจนกว่าโคมัตสึลงมือกระทำพฤติกรรมอย่างอื่น แล้วค่อยมาหาพวกเขามาอีกครั้ง หลังจากที่มีการติดใบปลิว แม่ของชิโอริก็ได้มาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง เพื่อร้องขอให้จับกุมและดำเนินคดีกับโคมัตสึ หัวหน้าแผนกคดีอาญาที่รับเรื่องของเธอกลับพูดว่า ไม่มียื่นเรื่องตั้งข้อกล่าวหา ดังนั้นพวกเขาไม่สามารถไปตรวจสอบได้ และในตอนนี้ชิโอริกำลังจะสอบแล้ว ต้องรอหลังจากสอบเสร็จจึงจะยื่นเรื่องตั้งข้อกล่าวหาได้ แบบนี้ถึงจะไม่ส่งผลกระทบต่อคะแนนสอบของชิโอริ ชิโอริพูดอย่างชัดเจนว่าตัวเองได้เตรียมใจไว้แล้วว่าจะยื่นเรื่องตั้งข้อกล่าวหาภายในวันนี้ หวังว่าตำรวจจะตอบสนองในเชิงบวก แต่หัวหน้าคนนี้ยังยืนยันกับชิโอริว่าค่อยกลับมาอีกครั้งหลังจากสอบเสร็จ หลังจากที่รอจนหมดเวลาสอบแล้ว ชิโอริกับแม่ก็มาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง คนที่รับเรื่องในครั้งนี้ก็ยังเป็นหัวหน้าแผนกคดีอาญาคนนี้อีกครั้ง แต่ว่าในครั้งนี้เขาก็ยังหาเหตุผลที่ไร้สาระมาอีก บอกว่าตำรวจที่รับผิดชอบไม่อยู่ ให้สองแม่ลูกชิโอริกลับมาอีกครั้งในสัปดาห์หน้า หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ในที่สุดสถานีตำรวจก็รับการยื่นเรื่องตั้งข้อกล่าวหาของพวกเขา แต่ในรายงานการสอบสวนกลับเขียนไม่ชัดเจนว่า เรื่องการทำลายชื่อเสียงของชิโอรินั้น ใครเป็นคนทำ ชิโอริกับครอบครัวบอกกับพวกเขาหลายครั้งว่าโคมัตสึเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่ตำรวจกลับพูดว่าไม่สามารถระบุได้ว่าใครคือคนร้าย ถ้าเช่นนั้นพวกคุณก็ถอนข้อกล่าวหาไปเถอะ แล้วยื่นฟ้องร้องเรื่องการทำร้ายร่างกายโดยตรง เพื่อดำเนินการตรวจสอบแทน ทำไมตำรวจถึงให้ชิโอริถอนข้อกล่าวหา แล้วเปลี่ยนเป็นยื่นฟ้องร้องคดีทำร้ายร่างกายแทนล่ะ เพราะว่าสถานีตำรวจที่ครอบครัวของชิโอริแจ้งความ ก็คือสถานีตำรวจอาเกโอะ เป็นเพียงสาขาย่อยของสถานีตำรวจ หากพวกเขาเปลี่ยนเป็นการยื่นฟ้องร้องคดีทำร้ายร่างกาย ก็ไม่จำเป็นต้องรายงานไปยังตำรวจภูธรไซตามะ และไม่จำเป็นต้องรีบจัดการ เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมให้แม่ของชิโอริถอนคำร้องเรียน ตำรวจยังตั้งใจไปที่บ้านของเธอโดยเฉพาะ เพื่อที่จะหลอกพวกเขาว่า หลังจากที่ถอนข้อกล่าวหา จะยังสามารถยื่นคำร้องใหม่ได้อีกครั้ง แต่จริงๆแล้วในญี่ปุ่น เมื่อมีการถอนข้อกล่าวหาแล้ว จะไม่สามารถยื่นคำร้องได้อีก แต่ว่าแม่ของชิโอริยืนกรานที่จะยื่นคำร้องข้อกล่าวหา ดังนั้นจึงปฏิเสธคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ตำรวจไป คนในครอบครัวสัมผัสได้ถึงทัศนคติในแง่ลบของสถานีตำรวจ เข้าใจว่าจริงๆแล้วตำรวจนั้นพึ่งพาไม่ได้ สงสัยว่าโคมัตสึจะเข้าไปยุ่งกับตรงกลางหรือไม่ ที่น่าเหลือเชื่อก็คือ หลังจากที่ชิโอริถูกทำร้าย เมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ คำตอบของตำรวจก็ยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้น ตำรวจระดับสูงประจำจังหวัดไซตามะบอกว่า หลังจากการตรวจสอบพวกเราพบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้ และก็ไม่มีบันทึกและรายงานใดๆที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ตำรวจจะไม่แนะนำให้มีการถอนคำกล่าวหาแน่นอน พวกเขายังพูดอีกว่า นี่เป็นเคล็ดลับของโคมัตสึ พวกเขาได้ว่าจ้างคนมาปลอมตัวเป็นตำรวจเพื่อหลอกลวงครอบครัวของชิโอริ หลังจากที่เกิดคดีขึ้น ตอนที่สถานีตำรวจอาเกโอะได้จัดงานแถลงข่าวขึ้น เพื่อบรรยากาศเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น หัวหน้าหน่วยค้นหาถึงกับยิ้มหน้าบาน ในญี่ปุ่น ภายใต้สถานการณ์ปกติ ข้อมูลของเหยื่อจะไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน อย่างไรก็ตาม ในเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อลดความเฉยเมยของตำรวจ สถานีตำรวจอาเกโอะจึงได้อธิบายอย่างละเอียดว่า ในตอนที่เกิดเหตุ ชิโอริได้สะพายกระเป๋าปราด้า ในงานแถลงข่าว ข้อมูลที่ตำรวจให้มานั้น บกพร่องยิ่งกว่าเดิม แต่สื่อก็เมินเฉยทั้งหมด พวกเขาเอาความสำคัญทั้งหมดไปวางไว้บนชีวิตส่วนตัวของชิโอริ พวกเขานั้นจับได้แค่ลม ในรายงาน พวกเขาอธิบายว่า ชิโอริเป็นคนที่บูชาเงิน เป็นสาวขายบริการที่ชอบของแบรนด์เนม และประชาชนที่ไม่รู้ความจริง ก็ได้รับอิทธิพลจากการรายงานของสื่อ ความคิดเห็นของประชาชน ชี้ไปที่การวิจารณ์รูปแบบการใช้ชีวิตของชิโอริ สิ่งนี้ทำให้ชิโอริและครอบครัวของเธอ ได้รับบาดเจ็บจากโลกภายนอกอีกครั้ง โชคดีที่ไม่ใช่ทุกๆสื่อมวลชน ที่ต้องการจะแสวงหาผลกำไร ชิมิสึที่เป็นนักข่าวนิตยสารรายสัปดาห์ ภายใต้ข้อยกเว้น ก็ได้ฟังคำอธิบายของพ่อแม่ชิโอริ เขาก็ไปตรวจสอบเบื้องหน้าเบื้องหลังของเรื่องนี้ตามลำพัง ในที่สุด เขาก็ได้ระบุตัวผู้ต้องสงสัยเป็นพี่ชายของโคมัตสึ คุโบตะผู้เป็นพี่ชายรวมถึงคนอื่นๆ ตรวจสอบเจอตัวผู้ร้ายได้เร็วกว่าตำรวจไปก้าวหนึ่ง และท้ายที่สุด ตำรวจก็ยึดตามรายงานนี้เพื่อจับกุมกลุ่มคนร้ายที่ค่อนข้างน่าเสียดายก็คือ โคมัตสึคาซึโตะ ผู้บงการไม่ได้รับโทษตามกฎหมาย เพราะในเดือนมกราคมของปีที่สองหลังจากที่ชิโอริเสียชีวิต โคมัตสึก็ได้ไปกระโดดแม่น้ำ และผู้สมรู้ร่วมคิดอีกหลายคนที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมในครั้งนี้ ก็ถูกลงโทษตามกฎหมายตามที่สมควร จากความสนใจที่มากขึ้นเรื่อยๆ ในข้อเท็จจริงของเหตุการณ์นี้ ประชาชนก็เริ่มประณามความเฉยเมย และไม่แยแสของตำรวจ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้จึงถูกไล่ออก หรือลดระดับและตัดเงินเดือน ครอบครัวของชิโอริก็ได้ฟ้องร้องสถานีตำรวจเช่นกัน แล้วก็ชนะคดีได้สำเร็จ นี่ก็เป็นแบบอย่างที่ประสบความสำเร็จสำหรับคนญี่ปุ่นในอนาคตที่ต้องการฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐที่เฉยเมยอีกด้วย เนื่องจากเหตุการณ์นี้รวมถึงความสนใจที่ตามมา วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพัน จากกฎหมายการควบคุมสตอกเกอร์ ญี่ปุ่นก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในสถานที่ที่แน่นอน และพฤติกรรมอื่นๆ รวมอยู่ในการจัดการ เพื่อให้ผู้เสียหายสามารถแจ้งความได้ เหตุการณ์นี้ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ พ่อของชิโอริเคยกล่าวไว้ว่า ลูกสาวของเขาถูกทำร้ายถึงสามครั้ง ทั้งสามครั้งนี้เกิดจากคนร้าย ตำรวจ และสื่อที่ไม่ดี วิธีที่โคมัตสึคาซุโตะทำกับชิโอรินั้น มีความคล้ายกับรูปแบบวิธีการของ พี ยู เอ มาก เริ่มแรก พวกเขาจะสร้างตัวเองให้มีภาพลักษณ์เป็นคนประสบความสำเร็จที่น่าดึงดูดมาก หลังจากนั้นก็ทำดีกับเขามากๆ ส่งของขวัญให้กัน ใช้วิธีต่างๆในการสร้างความไว้วางใจขั้นพื้นฐาน ต่อมาพวกเขาก็จะเปลี่ยนไป เริ่มล้างสมองของอีกฝ่าย ควบคุมจิตใจ ตัดขาดการติดต่อระหว่างอีกฝ่ายและคนรอบข้าง เป็นต้น แต่ในเหตุการณ์นี้ ชิโอริรู้สึกตัวได้เร็ว เธอคิดอยากจะถอยออกมาให้ทันเวลา แต่ก็คิดไม่ถึงว่าโคมัตสึเขาจะไม่หยุดเพียงแค่นั้น จริงๆแล้ว โดยส่วนใหญ่ของคนประเภทนี้จะไม่ยอมละทิ้งเหยื่อของพวกเขาง่ายๆ ในเหตุการณ์นี้ วิธีการของสถานีตำรวจอาเกโอะนั้นควรค่าแก่การที่พวกเราจะเอามาคิดและวิเคราะห์กัน สถานีตำรวจอาเกโอะปฏิเสธการขึ้นศาลหลายครั้ง ส่งกำลังตำรวจไปขอให้ครอบครัวของชิโอริถอนฟ้อง ในภายหลังตรวจพบว่าตำรวจเปลี่ยนการแจ้งความก่อนหน้านี้ของครอบครัวชิโอริไปลงเป็นบันทึกประจำวัน ทำให้คนรู้สึกหวาดกลัวจริงๆ มีคนออกมาเปิดเผยว่าจริงๆแล้ววิธีการที่นิ่งสงบแบบนี้ของพวกเขาเดิมทีเป็นเรื่องปกติ และอีกจุดหนึ่งก็คือสถานีตำรวจอาเกโอะมีการควบคุมสิทธิ์ในการพูด ในงานแถลงข่าว สถานีตำรวจอาเกโอะได้ปล่อยข้อมูลเท็จที่เกี่ยวกับชิโอริเป็นจำนวนมาก โดยพยายามที่จะปลุกปั่นว่าชิโอริเป็นสาวเสิร์ฟที่บูชาเงิน หลอกลวงประชาชน ทำให้ประชาชนคิดว่าที่เธอถูกทำร้ายเป็นเพราะเธอทำตัวของตัวเอง วิธีนี้จะทำให้ตำรวจสามารถขจัดความสงสัยของประชาชนที่ว่าพวกเขาทำงานไม่ดี มันช่างน่ากลัวจริงๆ แน่นอนว่าพวกเราก็โชคดีเช่นกัน ที่มักจะมีคนแบบชิมิสึอยู่ สื่อที่เป็นธรรมมักจะยืนขึ้นมาเพื่อเปิดเผยความจริงแก่สาธารณชน รายการของคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ หากคุณชื่นชอบก็ช่วยกดติดตามกันด้วยนะคะ การกดไลค์แสดงความคิดเห็น และการติดตามของพวกคุณ จะเป็นการสนับสนุน และเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ